นี่คือสูตรที่มีมาถึง 100 ปีนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมครับกับ The Champ นะครับผมวันนี้นะครับผมเราได้ไปเจอสูตรหนึ่งมาที่เขาว่าจะทำให้โค้กเนี่ยอร่อยขึ้นนั่นก็คือเอาถั่วลิสงอบเกลือนะครับผมมันหมักในโค้กนะครับผมแล้วแช่ทิ้งไว้นะครับเขาบอกว่ามันจะอร่อยกว่าเดิมขึ้นมากๆนะเราก็อยากรู้ว่ามันจะอร่อยกว่าเดิมไหมนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะครับผมแต่ โค้กอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับผมมันจะได้เอาเป๊ปซี่มาด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่ารสชาติเนี่ยมันจะต่างกันหรือเหมือนกันมากขนาดไหนนะครับผมเลยซื้อเจ้าเป๊ปซี่มาแล้วก็เจ้าโค้กนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆพร้อมแล้วไป ตอนนี้เราก็ได้ทำการแช่โค้กและเป๊ปซี่ของเรานะครับผมไว้ในช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วรอให้มันเย็นจัดๆก่อนนะครับโอเคเราจะมาพูดถึงที่มาของคลิปนี้นะครับก็คือผมเนี่ยเลื่อนไปเจอนี่เพจหนึ่งนะนี่หน้าแปลกแดกสนั่นนะครับผม คือเขาบอกว่าเนี่ยไอ้โค้กเนี่ยที่ใส่ถั่วเนี่ยมันเคี้ยวมันจะกรุบๆนัวๆแล้วแบบว่ามันซาบซ่านมันอร่อยสุดๆนะครับผมคือมันมาจากรัฐเท็กซัสนะครับผมในประเทศสหรัฐอเมริกานะคือเขาเรียกว่าเป็นสูตรแดกโค้กของชาวเท็กซัสเลยก็ได้นะครับในการใส่ถั่วลิสงอบเกลือในขวดนะก็ไม่รู้ว่าคนในรัฐเท็กซัสนี่เขาขี้เกียจแบบว่าจกขึ้นมากินหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเลยเทแม่งใส่ด้วยกันแล้วก็แดกมาเฮ้ย อร่อยเฉยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่เขาบอกว่าเนี่ยถ้ามันเอามาใส่ในกันนะครับผมแล้วแบบว่าโค้กเย็นจัดๆเนี่ยรสชาติของถั่วมันจะมีความนัวมากขึ้นนะครับผมแล้วพอดื่มในน้ำเข้าไปมันจะมีความซาบซ่านแบบว่า อะไรประมาณนี้นะครับผมคือเนี่ยการแดกโค้กสไตล์เท็กซัสนะครับมีที่มามากกว่า100 ปีนะครับผมนี่คือสูตรที่มีมาถึง100 ปีนะบ้าไปแล้วว่ากันว่านี่เป็นวิธีการซดโค้กนะครับของกลุ่มกรรมกรทางใต้นะครับผมสหรัฐอเมริกานะครับผมหลังจากที่พวกนางเลิกงานนะก็จะหยิบถั่วมาแดกนะครับผมแต่มือมันสกปรกไงคือแบบว่าเข้าใจคนงานป่ะคือแบบว่าเลิกงานมามือมันดำมือมันสกปรกอ่ะแต่อยากแดกถั่วไงแล้วแบบมีน้ำอัดลมอยู่ในมืออย่างเงี้ยคืออยากกินพร้อมกันนะเอาง่ายๆนะครับผมก็เลยแบบว่าไหนๆแล้วก็เลยเทถั่วเนี่ยใส่ในโค้กเลยนะครับผมแล้วก็จับกระดกไปเลยอย่างนี้ก็คือแบบว่าอร่อยเฉยนะครับผมก็เลยออกมาเป็นสูตรของรัฐเท็กซัสนะครับมากกว่า100 ปีโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอโค้กกับเป๊ปซี่เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองมาทำกันว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เขาพูดกันไหม ไปว้าไปเลย ตอนนี้เราก็แช่โค้กนะครับกับเป๊ปซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาถั่วนี่แหละใส่ลงไปในขวดทั้ง2ขวดนะครับผมแต่ก่อนจะใส่เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนเพราะผมไม่ได้กินน้ำอัดลมมานานมากๆนะครับจนลืมแล้วว่ามันรสชาติยังไงนะ เริ่มจากโค้กก่อนนะครับ โอเคมันก็ซ่าๆหวานๆตามปกตินะครับผม ส่วนเป๊ปซี่นี่ผมก็ไม่ได้กินนานมากๆซึ่งผมกำลังลดน้ำอัดลมอยู่ครับแล้วกินน้ำเปล่าแบบทุกวันแต่สุดท้ายก็ยังอ้วนเหมือนเดิมนะครับผม เป๊ปซี่อ่ะจะหวานกว่าโค้กมากๆครับผมแล้วจะซ่าน้อยกว่า โอเคชิมกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมา ทำกันเลยดีกว่าว่าเอาเนี่ยใส่ลงไปในนี้แล้วก็จะหมักทิ้งไว้นะครับประมาณ 5-10 นาทีนี่แหละแล้วเดี๋ยวเรากลับมากินกันใหม่ว่ารสชาติมันจะต่างไปจากเดิมมากแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทิ้งไว้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีได้นี่แหละครับประมาณเวลาประมาณนี้นะผมไม่รู้ว่าสูตรจริงๆมันต้องทิ้งไหมเมื่อกี้ไปอ่านมาก็บอกว่าไม่ต้องทิ้งบางคนก็บอกว่าต้องทิ้งไว้นะครับให้มันแบบรสชาติมันเข้ากันก็เอาว่าหมักประมาณ 5-10 นาทีแล้วกันเดี๋ยวเราลองมาชิมกับโค้กกันก่อนนะครับหลังจากที่ใส่ถั่วไปแล้วรสชาติมันจะออกเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยกลับมามีฟองอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกัน ทำไมผมมันแปลกๆวะขอลองอีกรอบไหม ทำไมมันเหมือนเดิมอะครับท่านผู้ชม มันเหมือนเดิมเว้ยแค่มันมีความแบบว่ามันมีรสชาติถั่วตบท้ายไปเว้ยคือมันซ่ามันอะไรเหมือนเดิมรสชาติโค้กเหมือนเดิมทุกอย่างแค่เหมือนมันมีรสชาติของถั่วเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วมันก็เหมือนมีอะไรให้เคี้ยวอ่ะเหมือนกินชานมไข่มุกอ่ะอารมณ์ประมาณนั้น มีอะไรให้เคี้ยว เดี๋ยวเราลองมาเป๊ปซี่กันบ้างนะครับผม ว่าเป็นยังไง ไม่ต่างกันครับผมไม่ต่างกันจริง คือ จะเรียกได้ว่าสรุปเลยไหมก็คือแบบว่ารสชาติมันอะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเว้ยแค่มันจะมีความแบบเนี่ยความกรุบของถั่วนะครับที่มันเพิ่มเข้าไปนะรสชาติของถั่วที่มันแบบว่าตบท้ายตามมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเพื่อนเรากินกันนะครับผม เป็นไง
อืมก็เหมือนกันอ่ะเหมือนกินแบบ กินถั่วกินเป๊ปซี่ตามหรือโค้กตามอ่ะ
เออเหมือนอย่างนั้นเลยเว้ยแค่บอกว่ามันไม่เลอะมือเพราะว่าถั่วมันลงไปอยู่ในขวดแล้วใช่ป่ะ ว่ามึงลอง
มันอาจจะเป็นแบบเทคนิคที่เขาบอกก็ได้ว่าเลิกงานแล้วมือมันเปิดแล้วแบบอยากกินถั่วแบบมือไม่เปิด
เออก็เลยเอาไปใส่ในน้ำเพื่อให้มันกินง่ายขึ้นเว้ยเออเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็เหมือนเดิมแหละเนาะแค่มันเพิ่มความกรุบมาเฉย
อืม
เป็นไง
เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่กูว่าโค้กอร่อย
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับกับคลิปลองดูนะครับว่าแบบว่าเอาถั่วมาใส่ในโค้กเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนก็ ผลปรากฏออกมาว่ารสชาติมันก็แบบไม่ได้ต่างจากเดิมมากก็คือเรียกว่าใกล้เคียงแบบว่าเหมือนเดิมเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่กับว่าแต่ละคนว่าจะชอบแบบไหนนะครับบางคนกินแล้วอาจจะอร่อยก็ได้ไงอันนี้ก็อยู่ที่คนชอบนะครับแต่สำหรับผมรสชาติว่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแค่เพิ่มความกรุบของถั่วมานะครับให้มีอะไรเคี้ยวเวลากินน้ำตามไปเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่สูตรอะไรหรอกนะผมว่าน่าจะเป็นการสมัยก่อนแหละที่เหมือนที่เขาบอกแหละว่าคนกรรมกรทางใต้นะครับผมเขาเลิกงานมาเขาอยากกินถั่วไงแต่มือเลอะ เขากินไม่ได้เขาเลยต้องเทถั่วใส่ลงไปในขวดน้ำอัดลมนะครับผมเพื่อให้ได้กินให้มันสะดวกมากขึ้นถ้ามันกินแล้วแบบว่ามันไม่เลอะมืออะไรประมาณนั้นแหละจนออกมาเป็นสูตรนี้ครับผมโค้กใส่ถั่ว รัฐเท็กซัส100ปีโอเคครับผมก็จบกันไปนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับจะได้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า